สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐปี 2566 ข้อ 39 นะครับ เขาบอกมาว่ารูปข้างล่างอันนี้ ทำมาจาก ลูกบาศก์10 อัน แล้วก็ เขาบอกอีกว่าถ้าทั้งหมด ถูก ทาสีฟ้าทั้งหมดเลย เขาบอกว่าให้หา จำนวนของลูกบาศก์ที่มี3ด้านที่มันเป็นสีฟ้า ก็ เราดูตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก็1ด้าน 2ด้าน 3ด้าน มีข้างหลัง 4 5อันนี้มี5ด้าน อันนี้ ตัดเลย อันนี้มี4ด้าน อันนี้ก็4ด้านตัดไปเลย แล้วก็ เรามาดูด้านล่าง ตรงนี้มี1ด้านหลัง2ข้างล่าง3อันนี้เป็นอันที่1อันนี้มี1 2ข้างล่าง3อันนี้เป็นอันที่2อันนี้1 2 3ข้างล่าง4อันนี้ตัด อันนี้1 2 3ข้างล่างอีก4อันนี้ก็ตัดนะครับ แล้วก็จะมี2ก้อนด้านล่างตรงนี้ ก็คือ2ก้อนนี้ มี ด้านนี้ไม่ใช่ เรากินออกไปด้านนี้ก็ไม่ใช่ ด้านนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่า มีแค่ อันนี้ อันนี้เป็นอันที่3แสดงว่าเรามีทั้งหมด3อันที่มี3ด้านเป็นสีฟ้า